กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมสุลต่านเอเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้มา Pragmatic Play กันบ้างนะครับกับเกม Sweet Bonanza นะครับก็ไม่มีใครขอหรอกนะครับแต่ว่าบางจะเล่น เอาเปล่าไม่มีใครขอแต่ก็อยากเล่นนะครับผมมาก็เอาเข้ามา 5K นะครับหรือ 5,000 ก็ผมขอเปิดด้วย 1,200 ไปก่อนเลยไม่พูดเยอะเจ็บคอเข้ามาปุ๊บซื้อปั๊บเข้ามาปั๊บซื้อปุ๊บ นะครับผมยัดหน้าแม่งเข้าไปนะครับผมไป ตุ้งตุ้งตุ้งว่าวใบหนึ่ง โอ้ลายมั่วมากเลยว่ะเฮ้ยต้นเดือนโอ้ปกติช่วงต้นเดือนนี้แบบ มันแจ่มมากเลยนะเว้ยเกมเนี้ย เฮ้ย กล้วยแน่นๆครับคูณ12คลอง14พีขาดเป็นลูกหนึ่งไม่เป็นไร ผมว่า อุ้ยลายมั่วมั่วมากมากเลยอะ ไหวไหมวะ โอ้ผมว่าโอ้ดุว่ะ โอ้ยมั่วจริง ลายมั่วจนขนลุกอะ ไม่รู้กล้องเห็นไหมแม่งขนกูลุกเลยอ่ะ อุ้ยทำไมมันมั่วได้ขนาดนี้วะ ย้ำไปก่อน 1,200 โอ้โหอะไรวะเนี่ยกู ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยนี่เป็นแพ็กมาติกเกมแรกในช่องเลยมั้งเนี่ยในช่องสุลต่านเอเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่มีคูณ ไม่มีคูณ โอ้36กล้วยขาดหนึ่งลูก โอ้โห คูณ3ไม่ลงไม่ไหลไม่อะไรไม่เอาอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมผมว่าแม่ง พีสองเร็วโอ้โห แคนดี้โอ้แคนดี้สีน้ำเงิน ไม้มานะครับผมไหนไปหนึ่งที200อ่ะผมว่าแม่ง กินตุตุว่ะเหี้ย ผมว่าแม่งพักอ้าวหมุนติ้วไปหนึ่งทีครับผมโอเคเจริญพรนะโยม ยัง มาแล้วโอ้ย มันมั่ว คุณผู้ชมก็ใช้คำว่ามันมั่วไหม คือลายมันมั่วนะครับ เดี๋ยวไป 1,500 เลยลองดู 1,500 พี่ว่าไง 1,500 พี่ว่าไง แม่ง โอ้โหลายมั่วจริงอ่ะคุณผู้ชมไม่มีคำไหนจะพูดเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะ จริง แตงโมไหล เจ๊งทุกเปิดจาเลิศทุกไม้ฮะ 1,500 ไปพี่ว่าไงอะ ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าจัดเบอร์ตองมาเลย โอ้โหแตงโมขาดลูกหนึ่ง โอ้มันทั้งไอ้แตงโมทั้งแอปเปิลเลยเมื่อกี้อะไรวะเฮ้ย เฮ้า องุ่น โอ้โหแม่งไม่มีคูณได้ไงเฮ้ยคูณ200กว่าเฮ้ยคูณ200กว่า อ๋อคูณ6แล้วเอาอีกโอ้โหคูณแค่6กูจะบ้าตาย โอ้ ปวดกระบาลเลยอ่ะ 1,300 200 กว่าคูณ6อ้าวแล้วโอ้โหถ้าเจ๊งอีกก็ ไม่มีคูณ สวย สวยจัดยังเจ๊งอยู่อ่ะคิดดูดิ ซื้อ1,500ไปไม่ลงไม่เล่นมากละ 3,200ไป จบไป แม่ง เซ็งเป็ด หมดแล้วนะไม่ให้กูไม่รู้ว่าไงแล้วนะสวีท สวีท สวีท โอ้ดุจัดเลยอ่ะเจ๊งทุกเปิดเตลิดทุกไม้ว่ะเฮ้ยเอาแล้วกู เอา โอ้มันดุไป เฮ้ย ไม่มีคูณ กล้วย แคนดี้สี ม่วงไม่มีได้ไงอ่ะ ไม่มีแคนดี้สีม่วงได้ไงโอ้โห โอ้ชีวิต เจ๊งจริงๆเจ๊งทุกเปิด ตาเลือดทุกไม้ ไม่มีไม้ไหนที่เราซื้อแล้วได้กำไรเลยอ่ะ โอ้พอเลยแม่งไม่มีใครขอด้วยเฮียกูอยากเล่นเองเป็นไงล่ะไอ้สัตว์เอ้ย เจ๊ง อางุ่น อางุ่น โอ้โหมึงมั่วมากแล้วไม่มีคูณ โอ้ยสาธุ คูณ คูณ คูณเถอะพีท โอ้โหอย่างมั่วคูณ24เอาเจ๊งอีกไหมอ่ะ เอาเจ๊งอีกไหมอ่ะไม่มีกำไรสักไม้เลยเนี่ยอ่ะเอาดิ คิ้วขมวดเลย เอาจริงไหมเนี่ย <laughs> ดูเอาแล้วกัน ไม่มีคำไหนจะอธิบายนะครับดูเอาแล้วกันนะครับผม Sweet Bonanza นะครับ สุดตีน ดุจัดจัด ที่มาของคำว่าเจ๊งทุกเปิดนะครับผม เจ๊งทุกเปิดจริงๆโอ้โหดู กล้วยไหลครับแบบนี้ แตงโมพีชโอ้โหคูณกระหย่อมกระแหย่มแล้วจ่ายแค่นี้เจริญพร คูณเยอะ nice ไปไม่ได้ดีโจกดีใจอะไรหรอก5หมุนที่เหลืออยู่ลายมันมั่วโอ้ไม่เอาแล้ว ลุงกำนันต้องช่วยด้วยแล้วจังหวะนี้ผมว่า แตงโมสวย องุ่นอยู่ไหนสวยลูก กล้วยโอ้โหมึงเอาพีชมาซะแน่นเลย ขาดแค่ลูกเดียวนะ ไนซ์ไปอีกครับผม300ไม่เพียงพอเจ๊งจริงๆเจ๊งทุกเปิดจริงๆกล้วยฮะแตงโม โอ้โหมึงก็ พุทโธพุทโธ พุทโธ no big win ไม่มีบวก6บวก5ไม่เอาอะไรแล้วครับจังหวะนี้ ไป เจ๊งทุกเปิดตาลือทุกไม้ แน่จริงมึงกำไรไม้นี้ดิ เอาให้กูเจ็บใจเล่นเนี่ยกำไรสัก20พอ ซื้อ800ให้กูสัก820ไป มึงอย่าเจ๊งทุกไม้อย่างนี้เลยมันน่าเกลียดไปเพื่อนมึงดุไปเพื่อน จริงสวีทมันดุไปจริง กล้วย โอ้ยเดี๋ยวกูให้กล้วยมึงเลยนี่เวน โอ้โห กูยิ่งเล่นกูยิ่งท้อว่ะไอ้เหี้ยกลับไป PG เหมือนเดิมดีกว่าไม่น่าเลยไม่น่านอกใจเลย สวย หรือจะไป XO ดิไปเล่น roma กันดีกว่า ไม่มีตัว Very good เอา หมุนธรรมดาข้างนอกก็ไม่จ่ายเอา บึม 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 สามสแคท บึม โอ้ยหัวใจ โอ้โหมึงเอาแอปเปิลมาซะแน่นเลยไอ้เวนกล้วย แคนดี้ โอ้โห องุ่นสวย โอ้ลายมั่วเหมือนเดิมอะมั่วมาก ลุ้นยากฮะ อีกอันเดียวสวยของฟรีมูลค่า 2,000 เอาว่ะโกงความตาย รอดหรือล่วงอะเฮ้ยกูรัด ไหลด้วยองุ่น เอา ชิต โอ้ my god แอปเปิ้ลโอ้ my เฮ้ย เลิกดิเฮีย ของฟรีมูลค่า 2,000 น่ะ แค่คุณเหลือ11 บาท แตงโม โอ้ย แตงโมหาลูกเดียวฮะ เชี่ย มาไงวะเนี่ย โอ้ยแอปเปิ้ล โอ้ผมพอใจแล้วไม่เป็นไรว่าไปเลยพี่ ตามสบายเลยครับพี่ โอ้ด่าไปซะเยอะเลย เชี่ยกูรอด ไม่อยากจะเชื่อสายตาฮะคุณผู้ชม กำไรมา 6,000 น่ะจากจะหมดตู่นะ 6,600 โอเคฮะคุณผู้ชมก็ แม่ง <laughs> ปาฏิหาริย์ว่ะเฮียปาฏิหาริย์มีจริงว่ะเฮียรอดได้ไงวะ โอ้โหแล้วมันเป็นแบบมันเป็นหมุนสุดท้ายที่เราสามารถเบ็ดได้แล้วด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมช่องสุลต่านเอด้วยนะครับ กูรอดได้ไงวะเนี่ยแม่งเอ้ยงงชิบหายเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ
Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now I'm second guessing. My whole world has shifted.